นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนออนไลน์กันนะครับ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องแรงเสียดทานนะครับแรงเสียดทาน นะครับก็ให้นักเรียนนั้นเปิดเอกสารขึ้นมาเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนักเรียนก็ ฟังเพลงซะก่อนนะครับฟังเพลงก่อน นะครับฟังเพลงได้เลยครับ
ขอสักล้านวิว ชิวๆได้ไหมตั้งแต่อัดคลิปลงไปตอนนี้เพิ่งได้ยอดไม่กี่ครั้ง มีแต่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟัง คนพี่ดูไม่กี่ครั้ง
กี่ครั้ง
เมื่อไรจะดังสักที
จะดังสักที
ถ้าถึงแสน
ถึงแสนวิวก็เตรียมเข้าคิวมีรายได้
มีรายได้ไม่แสนลำบากแทบตายทำไมยังได้เท่านี้ ตั้ง1 ล้านวิวเมื่อไรจะถึง
เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ
หรือพี่หน้าตาไม่ดี
มวลๆครับผม
จึงไม่มีใครมาสนใจ
ก่อนที่จะเรียน
ไม่ต้องเด่นดังขอเพียงคนฟังเยอะๆแค่อยากให้เธอ
ใครที่รอ 1 ล้านวิวก็ สู้ไปนะครับ เป็นกำลังใจให้
รู้ว่าพี่ทำได้
<laughs>
เกิดมาแค่ครั้งตอนนี้พี่ยังไม่ตายขอสักล้านวิวได้ไหม นึกว่าเห็นใจคนจน 999,999
อีกหนึ่งครั้งคือตัวเรา
ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงทุกคน ดูคนละ
ละครั้ง
นึกว่าเห็นใจคนจน
คนจน
เข้ามาชมสักล้านคนก่อนครับ
ทุกคนที่กรุณา
จะถึงแสนวิวก็เตรียมเข้าคิวมีรายได้มีแสนลำบากแทบตายทำไมยังได้เท่านี้ ตั้ง1 ล้านวิวเมื่อไรจะถึงสักที หรือพี่หน้าตาไม่ดีจึงไม่มีใครมาสนใจ ไม่ต้องเด่นดังขอเพี คนฟังเยอะๆแค่อยากให้เธอ รู้ว่าพี่ทำได้ เกิดมากี่ครั้ง ตอนนี้พี่ยังไม่ตาย ขอสักล้านวิวได้ไหม นึกว่าเห็นใจคนจน 999,999 อีกหนึ่งครั้งที่ตัวเราต้องขอขอบคุณแฟนเพลงทุกคน ดูคนละครั้ง นึกว่าเห็นใจคนจน เข้ามาชมสักล้านคนขอบคุณครับทุกคนที่กรุณา
นะครับ ก็จบไปนะครับช่วงที่รอกันอยู่นะครับ <laughs> นะรอกันอยู่ โอเค นักเรียนก็เปิดเอกสารเรียนขึ้นมานะครับกฎของนิวตัน วันนี้คุณครูจะสอนเรื่อง แรงเสียดทานนะครับ คุณครูดูแล้วเนี่ย นะครับ <coughs> เปิดขึ้นมา หน้า10นะครับเปิดขึ้นมาหน้า10หน้า10แรงเสียดทาน นะครับ นะแรงเสียดทาน นะครับ เพราะแรงเสียดทานนะครับแรงเสียดทานหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า friction สัญลักษณ์ก็คือตัว F นะครับ F เล็กนะครับหรือใช้ F ใหญ่ F ตัวเล็ก ก็คือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัส2ผิวนะครับ ผิวสัมผัส2ผิวแรงเสียดทานแรงต้านเป็นแรงที่พยายามต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับเราเรียกว่าแรงเสียดทาน คือพูดง่ายๆคือมันจะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ช้าลง นะฮะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับต้านพยายามต้านไม่ให้ผิวทั้งสองเคลื่อนที่ผ่านด้วยกันได้ง่าย นะครับเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานมันก็จะมีผลต่อการเคลื่อนที่นะครับ ผลก็คือพยายามมันจะต่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนะฮะต่อต้าน นะครับมันจะต่อต้าน การเคลื่อนที่ของวัตถุ ไม่ให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ เร็วนะครับมันทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ช้าแต่มันก็มีข้อดีนะครับมีข้อดี แรงเสียดทานก็คือว่า มันอาจจะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ ไม่ลื่นนะครับพื้นไม่ลื่นนะครับ นะครับแรงเสียดทานนั้นก็ว่าจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของผิวสัมผัสนะหมายความว่า ผิวสัมผัสนั้นมันจะ ไม่เท่ากัน นะครับเดี๋ยวครูจะสอนก่อนเพราะว่ารวมไปเลยนะครับ เพราะแรงเสียดทาน นะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอะไรลักษณะของผิวสัมผัสแรงกดวัตถุลงบนพื้นผิวสัมผัสและชนิดของวัตถุที่ผิวสัมผัสแรงกด นะแรงกด นะครับ แรงกดนะครับ เพราะฉะนั้นแรงกดในที่นี้ก็คือ N mg น้ำหนัก นั่นเอง นะก็จะมีแรงกระทำโต้กลับ N แรง N นะครับแรง N นะครับ N เพราะนั้น N เท่ากับ mg นะครับ N เท่ากับ mg แรงขึ้นเท่ากับแรงลง เพราะนั้นเราจะได้เป็น N เท่ากับ mg นั่นเองงั้นถ้าเราวัตถุพยายามจะเคลื่อนที่ไปทางนี้ทางขวาถูกไหม นี่ แรงเสียดทานก็จะมาทางซ้าย ไม่จำเป็นจะต้องเคลื่อนที่เสมอไปนะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะมีทิศตรงข้ามกับทิศการเคลื่อนที่ เนี่ยอันนี้เป็นการแรงกดไปทางนี้ แรงกดมาทางนี้ นะครับ แรงกดอันวัตถุมันจะเคลื่อนที่ลงอย่างนี้ แรงเสียดทานก็จะขึ้น นี่ นะ แรงกด แต่แรงกดมาทางนี้นะครับ เพราะนั้นทิศของแรงเสียดทานนี่ มันก็เลยมีทิศของแรงเสียดทานนี่ดูดีนะครับคอมเมนต์ตรงนี้นะ มีทิศสวนทางกับการเคลื่อนที่ฟังนะครับ มีทิศสวนทางกับการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาแรงเสียดทานก็ต้องไปทางซ้าย นะ แต่ถามว่า มันมีทิศ ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่มีทิศตรงข้ามกับ การเคลื่อนที่เสมอนะครับ การเคลื่อนที่เสมอว่า หรือวัตถุไม่เคลื่อนที่มันก็พยายามจะตรงข้ามจะไปนะฮะก็จะไปนะครับ จะมีทิศสวนทางกับการเคลื่อนที่ นะครับเพราะนั้นเราก็สามารถที่จะเขียนสมการได้ F เท่ากับ มิว n มิว n นะครับมิว n F เราจะได้ F เท่ากับมิว n นะครับ มิวตัวนี้ก็คือสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน ระหว่างผิวสัมผัสนั้นมิวอ่านว่ามิวนะครับแปลว่าอ่านว่ามิว มิวนะครับมิวนะครับมิวอ่านว่ามิว นะครับมิว อ่านว่ามิว นะครับ มันก็จะอ่านว่ามิวนะครับ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานหรือสปสความเสียดทาน เพราะแรงเสียดทานนั้นก็จะขึ้นอยู่กับผิวสัมผัสขึ้นอยู่กับน้ำหนัก นะครับ เพราะฉะนั้น F จะเท่ากับมิว N N ก็คือแรงปฏิกิริยา ที่เกิดขึ้นระหว่างวัตถุกับพื้นนี่ N นี่อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือน้ำหนัก mg N N แรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากกับพื้นนั่นเอง นะครับหน่วยก็เป็นนิวตันเหมือนกันแรงเสียดทานก็หน่วยเป็นนิวตันอันนี้ก็เป็นนิวตันถือว่าเป็นแรง เราก็ถือว่าเป็นแรงนะครับ ถือว่าเป็นแรงเช่นกัน นะ เราก็ถือว่าเป็นแรง นะครับ F เท่ากับมิว N มันก็จะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะครับ หรือพยายามจะเคลื่อนที่ พูดง่ายๆก็คือมันจะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่หรือมีทิศตรงข้ามกับ ความพยายามของวัตถุที่จะเคลื่อนที่ไปนะครับเคลื่อนที่ไป นะครับ จำให้ดีๆนะครับโอเค เนี่ย แต่ว่า แรงเสียดทานไม่ได้มีทิศตรงข้ามกับ F นะครับจำให้ดีครับ แรงเสียดทาน นะครับ ไม่ได้มีทิศตรงข้ามกับ F เสมอไปครับ ไม่ได้มี ทิศ ตรงข้าม กับ แรง F นะครับ แรง F เสมอไปนะครับ ยังไง สมมุติว่าเราออกแรงเนี่ย ออกแรงวัตถุก้อนนี้ไปทางนี้ F ไปทางนี้แรงที่กระทำแรงเสียดทาน ถ้าวัตถุเคลื่อนที่นะแรงเสียดทานก็จะไปทางนี้ถูกไหมครับ นี่แต่บางครั้งนี่แรงเสียดทานเนี่ย มันจะไม่ได้มีตัวทิศตรงข้ามกับ F เสมอไปนะครับ F เสมอไป เราไม่ได้ออกแรง นะครับ นะ เราจะได้สูตรออกมาแล้ว F เท่ากับมิว N นะครับ หรือเราจะได้มิวก็ได้อาจจะหามิวเท่ากับ F ส่วน N นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีพื้นราบ นะครับพื้นราบเนี่ยเราออกแรงพื้นราบเนี่ย เราออกแรงไปเนี่ยสมมุติว่า เราออกแรง F นี่นะครับ ออกแรงแนวระดับนี่ครับ F ไปนี่ F นี่มันออกแรงในแนวขนานกับพื้นนะครับเราก็จะได้ mg N เราจะได้ N เท่ากับ mg นะครับตัวนี้ N เท่ากับ mg มันจะเป็นกรณีกรณีไปนะครับกรณีนี้ แต่ถ้าเราออกแรงผลักแนวเฉียงเฉียงนะครับ ก็คือเราไม่ได้ทำมุมเราทำมุมเนี่ย F อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ทำมุมถูกไหมครับนี่ทีต้านี่อย่างนี้ นะครับงั้นเราก็แตกแรง F ออกถูกไหมอันนี้ก็จะเป็น F อะไร F sin ทีต้า อันนี้ก็เป็น F cos ทีต้า F cos ทีต้าอย่างเงี้ย ตรงนี้เราใส่ mg ถูกไหม ตรงนี้เราใส่ n นะครับแรงขึ้นเท่ากับแรงลงเพราะนั้นเราจะได้ว่า n เนี่ย n มันจะเท่ากับอะไร n เขาจะเท่ากับ F sin ทีต้าบวก mg นะครับนี่อย่างนี้N เป็นแรงขึ้น N เป็นแรงขึ้น F sin ทีต้ากับ mg มันเป็นแรงลงนะครับก็แรงขึ้นเท่ากับแรงลง นั่นเอง แรงขึ้นเท่ากับแรงลง ตัวนี้นะครับดูดีๆนะครับนักเรียน นะครับอย่างเงี้ยเราออกแรงผลักไป นะครับ เราก็จะได้ใช้ ในกรณีถัดมาถ้าเป็นแรงดึงล่ะ แรงดึงอันนี้เป็นแรงผลักดึงเหียบเฉียงๆนะ ดึง F สมมติว่าทำมุมทีต้ากับแนวระดับถูกไหม นี่ทำมุมทีต้ากับแนวระดับ เรียนก็แยกถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น F cos F cos ทีต้า อันนี้ก็จะเป็น F sin ทีต้า เรียนสังเกตนะครับ ใน2กรณีนี้ F sin จะไม่เหมือนกัน ในกรณีที่2เนี่ย F sin มันจะลง F sin ทีต้ามันจะลง แต่ในกรณีที่3เนี่ย F sin ทีต้ามันจะขึ้นเพราะนั้นนี่ถ้าเราไปเขียน นี่ mg นี่ n นะมันก็จะได้เป็น n n บวก F sin ทีต้า sin ทีต้าเท่ากับ mg นะมันก็จะได้เป็นใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับทีนี้ n มันจะเท่ากับ mg ลบ f sin ทีต้านะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แยกแล้วไม่ต้องพิจารณามันไม่เหมือนกันนะ ดูดีๆ กรณีนี้นะครับ นะ ไม่เหมือนกัน นะครับ <coughs> อันนี้วางบนพื้นราบนะครับ ดูดีๆนะครับ แล้วก็จะมาหา n ใหม่ พื้นเอียงก็อีกกรณีหนึ่งนะครับอันนี้คือวางอยู่พื้นราบ ถ้ากรณีของพื้นเอียงก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะสอนต่อในกรณีที่เป็นพื้นเอียงเอาพื้นราบก่อนอันนี้เป็นพื้นราบนะครับ อันนี้พื้นราบ เป็นพื้นราบวัตถุเคลื่อนที่บนพื้นราบนะพื้นราบ แรงผลักแรงดึงนะครับนี่เหมือนกัน กรณีที่2นี่แรงผลักนะครับผลักเฉียง นี่ที่3ก็แรงดึงเฉียงนะครับ มันเข้าสู่กรณีไหนบ้างนี่ก็ดูเอานะครับ จดลงไปได้นะครับ ไปก่อน ไปนะครับหน้าถัดไปเลยนะครับ ทีนี้ เราก็จะแบ่งแรงเสียดทานเพราะแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างพื้นมี2ชนิด แรงเสียดทานจะมี2ชนิด อันแรกก็คือ แรงเสียดทานสถิตหรือให้เราให้เป็น Fs Fs เขียน F แล้วห้อย S Fs Fs static friction ก็คือเป็นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นกับวัตถุที่หยุดนิ่ง วัตถุที่หยุดนิ่งก็คือเกิดแรงเสียดทานเหมือนกัน หรือกำลังจะเคลื่อนที่คำว่ากำลังจะเคลื่อนที่ก็คือวัตถุยังไม่เคลื่อนที่นะครับยัง ไม่เคลื่อนที่นะครับ เพราะนั้นถ้าวัตถุที่ไม่เคลื่อนที่เขาจะเป็นแรงเสียดทานสถิต นะครับแรงเสียดทานสถิต เกิดขึ้นเราก็จะเป็น Fs Fs static friction mu Sn mu Sn นะฮะ mu Sn mu S ก็คือ สัมประสิทธิ์สปส สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิต ความเสียดทาน สถิต สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนั่นเอง นะครับสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิต เพราะนั้นแรงเสียดทานสถิตนั้นมันจะมีค่าคงที่นะครับมีค่าคงที่ มีค่าคงที่พูดง่ายๆก็คือมันจะมีค่าคงที่นะครับ มีค่าคงที่ ก็คือมันจะเท่าเดิมตลอดพูดง่ายๆมีค่าคงที่ มันจะเท่าเดิมตลอดไม่เปลี่ยนแปลง นะครับมีค่าคงที่ นะครับ แรงเสียดทานสถิตนี้มันจะมีค่าคงที่นะครับ นะเท่าเดิมตลอดนะครับจะเกิดขึ้นกับวัตถุที่ ยังไม่เคลื่อนที่หรือวัตถุหยุดนิ่งหรือกำลังจะเคลื่อนที่นะครับ กำลังจะเคลื่อนที่ นะเวลานักเรียน ตีโจทย์ ตีความหมายของโจทย์เนี่ย นักเรียนจะต้อง ตีความหมายให้มันชัดเจน นะครับ ตีความหมายให้มันชัดเจนว่าเป็นเช่นไร นะครับ นะ อันนี้คือแรงเสียดทานสถิตต่อไป แรงเสียดทานต่อมาก็คือแรงเสียดทานจลน์ จะให้สัญลักษณ์เป็น FK Kinetic friction ก็คือเป็นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นกับวัตถุที่เคลื่อนที่แล้ว เพราะนั้นวัตถุมันเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ย จะเกิดแรงเสียดทานที่เรียกว่าแรงเสียดทานจลน์ ก็จะให้เป็น FK เพราะนั้น FK เท่ากับ mu kn mu kn นะครับ n ก็เหมือนเดิมที่ครูสอนไป ดูกรณีด้วยเพราะนั้น mu k ก็คือสปส ความเสียดทาน จลน์ นี่ ความเสียดทานจลน์สปสความเสียดทานจลน์มิว k เพราะนั้น ไอ้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์พวกนี้ มันจะมีแรงเสียดทานจลน์พวกนี้มันจะมีค่าไม่คงที่นะครับ มีค่าไม่คงที่ นะครับมีค่าไม่คงที่พูดง่ายๆก็คือ มันจะมีค่าตั้งแต่0จนถึงมากที่สุด0จนถึงมากที่สุด นะครับ มากที่สุด เพราะนั้นแรงเสียดทานเราก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิด1แรงเสียดทานสถิต2แรงเสียดทานจลน์ ทานสถิตก็คือเกิดขึ้นกับวัตถุที่ ยังไม่เคลื่อนที่หรือวัตถุที่หยุดนิ่ง นะมิว S ความสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิต ต่อไปแรงเสียดทานตัวต่อมาก็คือแรงเสียดทานจลน์ นะครับก็เกิดขึ้น กับวัตถุหรือกระทำกับวัตถุเมื่อวัตถุเคลื่อนที่แล้วนะครับเคลื่อนที่ไปแล้ว ก็จะเป็น F เท่ากับมิว FK เท่ากับมิว KN นะครับมิว KN นะครับก็เท่ากับสปสความเสียดทานจลน์ นะครับ อันนี้ได้ออกมา มีสัมประสิทธิ์นะครับ <coughs> โอเค นี่ได้แล้ว นี่ครับเราก็จะเขียนเป็นกราฟ เราก็จะนำเขียนมาเขียนเป็นกราฟระหว่างแรงเสียดทานกับกราฟของแรงที่กระทำได้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเราก็สามารถที่จะเขียนมามันก็จะออกแรงไปเรื่อย ออกแรงไป โอ้ไม่ใช่ ครูเขียนผิดได้นี่ ลืมแล้วแก้ไขครับ แก้ไข แรงเสียดทานสถิตมันมีค่าไม่คงที่นะครับขอโทษมีค่าไม่คงที่ลบให้คุณครูหน่อย มีค่าไม่คงที่ไม่คงที่ แก้ครับแก้ มีค่าไม่คงที่ถ้าแรงเสียดทานจนจะมีค่าคงที่นะฮะ มีค่าคงที่ คงที่ มีค่าคงที่นะครับแก้ให้ครูหน่อย แก้ไขหน่อย <coughs> นะครับ แรงเสียดทาน สถิตนั้นมันจะมีค่าไม่คงที่ก็คือมีตั้งแต่0จนถึงมากที่สุดจนถึงมากที่สุด <coughs> เนี่ยอันนี้ก็จะมีค่าคงที่ตลอดนะครับยกตัวอย่างเช่น ครูจะยกตัวอย่างให้ฟัง สมมุติว่า <coughs> สมมุติว่า นะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะครับ F สมมติว่าถ้าครูออกแรง ให้มิว S เท่ากับ 0.4 0.2 ก็แล้วกัน 0.2 อันนี้ 0.1 0.1 นี่ มวล ของมันก็คือมวลเท่ากับ 10 กิโล ถ้าเป็นน้ำหนักก็จะได้เท่าไหร่น้ำหนักก็จะได้เท่าไหร่100ใช่ไหม10 คูณ 10 ก็จะเป็น100น้ำหนักก็จะเป็น100นะครับ เพราะนั้น F เท่ากับมิว Fs นะครับ Fs เนี่ยมันก็คือมิว Sn N เท่ากับ mg หรือน้ำหนัก 0.2 ไปคูณ100 0.2 คูณ100 0.2 ไปคูณ100ก็ได้20ถูกไหม แต่ในขณะเดียวกัน FK มิว KN เราก็จะได้เป็นมิว k ก็คือ 0.1 n ก็คือเท่าไหร่ล่ะ100เหมือนกัน ก็จะได้10ถูกไหมครับนี่10สมมติว่าคุณครูออกแรง10 นิวตัน ออกแรง10 นิวตันแสดงว่าแรงเสียดทานก็จะเป็นเท่าไหร่10เห็นไหม วัตถุเคลื่อนที่หรือยังวัตถุก็ยังจะไม่เคลื่อนที่ถูกไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณครูออกแรง20ออกแรง20แรงเสียดทานก็เป็น20ไอ้ช่วงนี้แหละคือช่วงที่มันเป็นแรงเสียดทานสถิตนั่นเอง ช่วงนี้แหละนี่ช่วงนี้นี่จาก10มาเป็น20นี่ มันคือแรงเสียดทานสถิตซึ่งตรงนี้ก็คือ Fs max นี่ ตรงนี้เขาเรียกว่า Fs max แรงเสียดทานสถิตสูงสุด Fs max ก็เรียกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดก็คือ20เนี่ยตรงนี้นี่ เนี่ย FK ยังเขียน FK อีกโอ้ย นี่ Fs max ช่วงนี้แหละเขาเรียกว่า Fs นะครับมันจะมีค่าไม่คงที่ จากนั้นถ้าคุณครูออกแรง นะฮะ ออกแรง30นะ30ตัวนี้ก็จะเป็น20ไปเรื่อย ครูออกแรง40ตัวนี้ก็เป็น20ไปเรื่อยๆตัวนี้ออกแรง50ตัวนี้เป็น20เลยช่วงนี้แหละครับก็เรียกว่าช่วงที่มันเป็น FK นะช่วงนี้คือช่วงที่มันเป็น FK ช่วงนี้นี่ FK ครับนี่ช่วงนี้ FK นะครับช่วงที่มันเป็น FK แรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์ นั่นเอง นะครับแรงเสียดทานจลน์ เพราะนั้นแรงเสียดทานสถิตมันจะมีค่าไม่คงที่นี่ครับแต่แรงเสียดทานจลน์มันจะมีค่าคงที่เท่าเดิมตลอด นะครับแต่ว่า แรงเสียดทานสถิตเนี่ยเพราะนั้นเราจะสรุปออกมาได้ตรงนี้ออกมาว่า มิว s เนี่ยมันจะมากกว่ามิว k เสมอจำไว้นะครับ มิว s จะมากกว่ามิว k เสมอจำไว้นะครับตัวนี้ เพราะว่า fs มากกว่า fk นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมานะครับ แต่ว่า fs มากกว่า fk เสมอไหมไม่ได้มากกว่า fk เสมอมีแต่ fs max นะครับตัวนี้ออกมา เราจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับคุณครูยกตัวอย่าง ช่วงนี้แหละ เพราะฉะนั้นจากตัวนี้ไปนี่แรงเสียดทานมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นจนไปถึงเขาเรียกว่า แรงเสียดทานสถิตสูงสุด หรือเขาเรียกว่า Fs max จุดตรงนี้แหละคือจุดที่วัตถุพยาจะเคลื่อนที่แล้วแต่ยังไม่เคลื่อนที่ นะครับเขาเรียกว่า Fs max นี่แหละ วัตถุมันจะเคลื่อนที่ไปแล้ว แต่ยังไม่เคลื่อนที่นะครับเขาเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดเนี่ยจะเคลื่อนที่อยู่แต่ยังไม่เคลื่อนที่นะครับ อันนี้ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราก็ได้เรื่องของ แรงเสียดทานนะครับออกมา ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าวัตถุมันยังไม่เคลื่อนที่เราก็จะได้ F นี่เท่ากับแรงที่กระทำก็คือวัตถุยังไม่เคลื่อนที่นี่ตัวนี้ นะ ตรงนี้ ถ้ายังเท่ากับตัวนี้ก็คือวัตถุมันจะเตรียมหยุดนิ่งหรือเตรียมจะเคลื่อนที่กำลังจะเคลื่อนที่ไป นะครับ แต่ถ้าแรงตัวนี้ มันมากกว่าแรงเสียดทานตัวนี้ แปลว่าวัตถุมันก็เคลื่อนที่แล้วถ้าเคลื่อนที่แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น FK เห็นไหม วัตถุก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งแล้วทีนี้ เพราะฉะนั้นในการลักษณะของการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งจะมีหนึ่ง แรงที่กระทำวัตถุมันมีค่าไม่เท่ากับศูนย์ ถูกไหมครับสองความเร็วไม่คงที่ นะครับ สองกรณี นะครับวันนี้เราได้แรงเสียดทานนะครับแรงเสียดทาน นะครับแรงเสียดทานเพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมถ่ายรูปลงในคอมเมนต์ใต้โพสต์ให้ครูด้วยนะครับ ลงในคอมเมนต์ใต้โพสต์ให้ครูด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในวันเปิดเทอมเปิดเรียนสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ครูจะสัปดาห์นี้ครูจะพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะทำโจทย์ไป นะครับโอเคนะ จดลงไปนะครับจดลงไป จะให้จดหน้าไหนเนี่ย หน้า11ใช่ไหม หน้า10นะครับหน้า10จดหน้า10นะครับ หน้า10โอเค แล้วเจอกันนะครับในสัปดาห์เปิดเรียนนะครับโอเคสวัสดีครับ